สบตาดวงตะวัน ครั้งที่ 10 แค้มปิ้ง 2564 วันเสาร์และวันอาทิตย์ ที่ 2 และที่ 3 มกราคมพุทธศักราช 2564 ที่เขื่อนกระเสียว ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่มีเปลี่ยนแปลง เสียงจากสวนจันทร์วันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 มา ส่งข่าว ตอบ คำถาม สำหรับผู้ที่ ยังลังเลสงสัย เพราะ สถานการณ์ โรคระบาดครั้งใหญ่ โควิด -19 กลับมา ระบาดใหม่ เลย ทำให้การนัดกันส่วนใหญ่ก็จะ ถูกยกเลิกไป เพื่อ สนองนโยบายของรัฐบาล แม้แต่ ทางวัด ที่จัด ทำบุญหรือสวดมนต์ข้ามปี อย่างนี้เป็นต้น ส่วนมาก ท่านก็ ยกเลิกไป จึงเป็นธรรมดาที่ จะต้องมีคำถามว่า แล้วกิจกรรมประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวัน นัดกันวันรักป่า นัดกันวันสบตาดวงตะวัน จะยกเลิก หรือยังจัดอยู่นี่ก็เป็นธรรมดาที่จะต้อง มีผู้ถามก็ เอามาตอบไว้ให้ ชัดเจน โดยเอาความจริงเป็นหลัก ความจริงที่ว่าก็คือ กิจกรรมของเรา ไม่ใช่แบบ เป็นการ ชุมนุมของผู้คน ดังที่ได้พูดเอาไว้แล้วว่า ลักษณะประจำของกิจกรรม มูลนิธิสื่อตะวันก็คือ ฟรี และไม่มีพิธีรีตอง ฟรีก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่เงินบริจาคก็ไม่ต้องเตรียมไป ไม่มีพิธีรีตองก็คือเราไม่มีพิธีกรรม เมื่อไม่มีพิธีกรรมก็จึงไม่มีการ รวมคนมาชุมนุมกัน ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้ ไป ขัดกับ นโยบายของ ทาง รัฐบาลหรือ คำแนะนำของ คุณหมอ ต่อสถานการณ์โรคระบาด แต่กิจกรรมของเรานั้นเป็นแบบ ต่างคนต่างไปท่องเที่ยวแล้วถือโอกาสได้มาเจอกัน ซึ่งมันก็เหมือนกับ การพบปะกันเป็นธรรมดา แม้ว่าจะเกิดโรคระบาด เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆ แต่การจะ ไม่ให้ผู้คนพบปะกันเลยมันก็เป็นเรื่อง ที่ อาจจะเกินกว่าเหตุไป ดังนั้น กิจกรรมของเรามันเป็นแบบ ต่างคนต่างไปเที่ยวแล้วถือโอกาส มาพบปะเจอกันมันก็จึงไม่ได้ ไป ขัดกับหลักการอะไรมาก แล้ว ประกอบกับช่วงนี้ เราก็เริ่มปรับตัวได้ <laughs> ในคราวแรก คือเมื่อโรคระบาด โควิด -19 ระบาดรอบแรก หรือครั้งก่อนเมื่อ ต้นปี อันนั้น ต้อง พูดว่าเรายังปรับตัวไม่ได้ คือเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันก็เป็นธรรมดาที่ เราจะต้อง ป้องกันเอาไว้ก่อน แต่พอมาถึงคราวนี้ เราเริ่มรู้แล้วว่า ยังไงยังไง โรคระบาดมันก็จะต้องอยู่กับเราไปอีกนาน อย่างที่คุณหมอบอกว่า เราก็ต้องมี new normal normal หรืออะไรก็อ่อนแล้วแต่จะออกเสียง นายตะวัน ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เป็นคน พูดอังกฤษไม่คล่อง เพราะนั้น ก็คือปกติใหม่ เราก็ต้องมีวิถีชีวิตเป็นปกติแบบใหม่ คือไม่ต้องถึงขั้นกับ จะ ต้อง ปลีกตัวจนเกินไป ไม่พบปะกับใครเลยแบบนั้นมันก็จะ เกินไปก็เป็นนั้นว่า ถ้ากิจกรรมไหนที่ มัน ไม่ใช่เป็นการไป รวมกลุ่มชุมนุมกัน เราก็ควรจะ ทำกิจกรรมนั้นต่อไปได้ตามปกติ นัดกันวันรักป่านัดกันวันสบตาดวงตะวันมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือในรูปแบบของกิจกรรมมันก็คือต่างคนต่างไปท่องเที่ยวแล้วถือโอกาสมาเจอกัน และจากประวัติ <laughs> ใน รอบ3 ปีที่ผ่านมา9 ครั้งที่ผ่านไป <laughs> ส่วนใหญ่ นายตะวันก็ไปนั่งรอเก้อคนเดียวอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ครั้งที่10ที่กำลังจะมาถึงถ้าจะเป็นอย่างนั้นอีกก็ไม่เป็นไร ก็ ให้เป็นประวัติศาสตร์หรือเป็นตำนาน เอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลัง คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เล่าขานสืบไป <laughs> คือ มองหรือทำนายเอาไว้ว่า หลังจากที่ นายตะวันล่วงลับไปแล้ว ตาตะวันปู่ตะวัน ผู้ชวน เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายชวนเพื่อนมนุษย์ หยุดทำลายธรรมชาติ หยุดความโลภ ความคิดที่จะครอบครองเป็นเจ้าของที่ดิน แต่เพียงฝ่ายเดียวคือแต่ในฝ่ายมนุษย์อย่างเดียว ให้คืน แผ่นดินให้ผืนป่าคืนผืนป่าให้ธรรมชาติ ก็คือ ปรับวิถีชีวิต คิดในอีกมุมหนึ่งก็คือคิดในมุมที่มันเป็น ความจริงอย่างที่เราชวนกันสบตาดวงตะวันก็คือชวนกันไปสบตาความจริงว่า ความจริงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับที่ดินหรือเกี่ยวกับ ป่าไม้นี้ มันไม่ใช่เป็นสมบัติของมนุษย์ <laughs> แต่มันเป็นสมบัติรวมของสรรพสัตว์ แต่ว่าทีนี้เมื่อมนุษย์เรามาครอบครองเป็นเจ้าของกันทั้งโลกแล้ว เราก็ไม่ได้ไปคัดค้านหรือไปต่อต้านใคร เพียงแต่เรา แค่จะมาสะกิดหรือมาเตือนกันว่าที่จริงแล้ว ที่ดินหรือธรรมชาติป่าไม้นี้มันเป็นของส่วนรวม ดังนั้นเราก็มาชวนกันคืนแผ่นดินให้ป่าคืนป่าให้ธรรมชาติ ปู่ตะวันตาตะวันแกก็ชวนอย่างเนี้ย <laughs> มา ตลอดบั้นปลายชีวิตของแกแล้วแกก็มานั่งรอผู้คนที่หวังจะมีผู้คิดเห็นเหมือนกัน มาหลายปี รวมเวลาหลายสิบครั้ง จนกระทั่งแกตายไปก็ไม่มีใคร ไป ร่วมกับแกนี่ลูกหลานก็จะได้เอาเล่าเป็นตำนานอย่างนั้นนี่คือในมุมที่ มันโหดร้ายที่สุดสำหรับนายตะวัน <laughs> คือจนกระทั่งถึงวันตายก็ไม่มีใครร่วมด้วย ก็ไม่เป็นไรนะถ้าความจริงมันจะเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้ที่จะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากโชคดี มีคนมาร่วมด้วยหลังจากที่ นัดสบตาดวงตะวันไปได้10 ครั้ง20 ครั้ง30 ครั้ง <laughs> แต่ตัวเองยังไม่ตายอย่างเงี้ยก็ ถือว่า โชคดีขึ้นมาบ้างคือยังมีคนมาร่วมก็ ให้เป็นตำนานเอาไว้เล่าขาน โดยที่ การนัดกันมันก็เป็นแบบต่างคนต่าง มาท่องเที่ยวแล้วถือโอกาสมาเจอกันก็เลยไม่ได้ไปขัดกับ นโยบาย ของรัฐบาลที่ บอกหรือ เตือนหรือออกคำสั่งให้ประชาชน เว้นระยะห่างคือ หลีกเลี่ยงการ ชุมนุมกันนี่ก็ เป็นนั้นว่าความจริงมันก็คือไม่ได้ไปขัดอะไรกันเราก็เลย ไม่ต้อง ยกเลิกกิจกรรมนี้ ก็มาประกาศให้ ทราบ กันชัดเจน ส่วนว่า ใครจะไปร่วม อันนั้นก็ให้ เป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือความสะดวกของแต่ละคน เพราะ อย่างที่ กล่าวแล้วว่ามันอยู่ในช่วงของโรคระบาด หากจังหวัดของท่านห้ามประชาชนออกนอก เขตจังหวัดของตนมันก็มาไม่ได้อยู่แล้ว หรือถ้าเกิด ถึงใกล้ๆวันที่เราจะ ไป กิจกรรมคือไปสบตาดวงตะวันที่เขื่อนกระเสียวนั้นถ้าเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี ห้าม ประชาชนคนต่างจังหวัด เข้าจังหวัดสุพรรณบุรีหรือถ้าเข้าไป จะต้องไปกักตัว14 วันอย่างนี้มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ ไม่สะดวก แม้แต่ตัวของนายตะวันเองก็ อาจจะต้องไปพิจารณายกเลิกเหมือนกันถ้ามันถึงขั้นนั้นนะ แต่ถ้าตราบใดที่ เอาเป็นส่วนตัวของนายตะวันนี้ถ้าจังหวัดปทุมธานีที่ตนเองเป็นราษฎรอยู่ ไม่ได้ห้าม ประชาชนออกนอกจังหวัด และจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็น ที่นัดหมายกันนั้นไม่ได้ห้ามประชาชนคนต่างจังหวัดเข้าจังหวัดสุพรรณบุรี แบบนี้ตัวของนายตะวัน ก็จะเป็น อย่างน้อยก็คนหนึ่งที่จะไปสบตาดวงตะวัน <laughs> ก็คือจะไปใน วัน เสาร์ที่2และวันอาทิตย์ที่3มกราคมพุทธศักราช 2564 นี้ ที่เขื่อนกระเสียวดังกล่าว ก็ เป็นอันมายืนยันว่า ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือยังมีกิจกรรมนั้นอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ก็ขอพูดเสริมอีกนิดนึง เพราะว่า มีบางคน ยังสับสนถึงกิจกรรมที่ไป เกี่ยวข้องกับ ข้อกำหนดของมูลนิธิสื่อตะวันที่กำหนดว่า ผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมประจำปี ครบ5ครั้ง จะได้รับสิทธิ์ให้ เป็นผู้ร่วมบริหารมูลนิธิสื่อตะวัน อย่างน้อยก็ผ่านออนไลน์และมีสิทธิ์อาจได้รับเลือกตั้ง ให้เป็นกรรมการของมูลนิธิสื่อตะวัน ก็ได้ด้วย นั่นอย่างหนึ่งคือเมื่อ ไปร่วมกิจกรรมทุกปีอย่างน้อยปีละครั้งครบ5ปี นี้ถ้าไปร่วม ครบ10ปีอย่างน้อยปีละครั้งดังกล่าวนั้น ก็จะให้สิทธิ์เข้าอยู่อาศัยทำกินบนที่ดินของมูลนิธิสื่อตะวัน ตั้งแต่1งานถึง1ไร่ และอยู่ไปได้ตลอดชีวิตทั้งสืบทอดสิทธิ์ไปชั่วลูกชั่วหลาน คือสืบทอดสิทธิ์ในการอยู่อาศัย ไม่ใช่เป็นเจ้าของเพราะเจ้าของก็คือ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือโลกทั้งโลกหรือธรรมชาติทั้งหมด แม้แต่มูลนิธิสื่อตะวันก็อยู่ในฐานะของผู้ดูแลรักษาเท่านั้นดังที่ได้เล่าไปแล้วคือปณิธานของผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้ ต้องการจะคืนแผ่นดินให้ป่าคืนป่าให้ธรรมชาติอันนั้นคือ คำพูดแบบรวบรัดที่สุดเพราะฉะนั้นที่เหลือนั่นเป็นแค่ผู้ดูแลรักษา ในแง่ของประเทศชาติก็คือรัฐบาลก็ มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเป็นผู้ดูแลรักษาเอาไว้ตามกฎหมาย ทีนี้ในแง่ขององค์กรการกุศลนิติบุคคลก็คือมูลนิธิ สื่อตะวันก็จะเป็นผู้ดูแลเอาไว้ตามกฎหมาย แต่ว่าปณิธานของผู้ก่อตั้งจริงๆก็คือยกให้กับธรรมชาติ <laughs> ก็ขอให้เข้าใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปใช้สิทธิ์อยู่อาศัยบนที่ดินของมูลนิธิสื่อตะวัน จึงได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์อยู่อาศัยไปได้ตลอด <laughs> เท่านั้น ซึ่งการอยู่ไปได้ตลอดอย่างนี้บางทีมันก็อาจจะดีซะยิ่งกว่าการได้ครอบครองเป็นเจ้าของมีโฉนดที่ดินของตัวเองซะอีกด้วยซ้ำเพราะถ้ามีโฉนด จิตของมนุษย์ปุถุชนก็จะคิดเห็นที่ดินนั้นเป็นสินค้าไป <laughs> สุดท้ายพอต้องการเงินก็จะขายได้เห็นไหมแต่ทีนี้พอมีแต่สิทธิ์อยู่อาศัยไม่มีสิทธิ์ซื้อขายก็จะต้องอยู่อย่างนั้นไป จนชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยก็อาจจะดีในมุมนี้ก็ได้ นี่คือ ลักษณะหรือข้อกำหนดของมูลนิธิสื่อตะวันที่เรากำหนดเอาไว้ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ มันมาเกี่ยวข้องกับ การ มาสบตาดวงตะวัน มานัดเจอกันอย่างน้อยปีละครั้งยังไง อันเนี้ยคนดีคนมีปัญญาก็น่าจะคิดออก <laughs> มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไร เพราะตัวของ นายตะวันหรือมูลนิธิสื่อตะวันเราก็ ต้องการได้ เพื่อนที่ดีต้องการได้คนที่รักป่ารักธรรมชาติเหมือนกัน ทีนี้คนบนโลกมันไม่ใช่ว่าจะรักป่ารักธรรมชาติโดยกันทั้งหมดใช่ไหมมันหายากมาก <laughs> อย่างที่ ก็เห็น ชัดเจนอยู่ว่า นายตะวันนัดมา9 ครั้งแล้วผ่านมา3 ปีแล้วก็ยังไม่มีใครมาร่วมด้วย สักกี่คน <laughs> ก็มีแต่ศิษย์รักเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่มาครบทุกปีเนี่ยก็ จะเห็นอยู่ว่าคนส่วนใหญ่ก็คือจะยังมองข้ามไปที่มองข้ามไปนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากจิตใจของคนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้รักป่ารักธรรมชาติอย่างแท้จริง <laughs> คืออาจจะรักแต่ว่ายังไม่รู้ <laughs> คือรักไปที่อื่นไปในกิจกรรมอื่นแต่ว่ายังไม่มารับรู้เรื่องของมูลนิธิสื่อตะวันเรื่องปณิธานการคืนแผ่นดินให้ป่าของอาจารย์ตะวันก็เลยยังไม่มาร่วมกันอันเนี้ยมันก็เป็นธรรมดาทีนี้เมื่อ ตัวของอาจารย์ตะวันหรือมูลนิธิสื่อตะวันเราต้องการได้คนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติจริงๆโดยที่ไม่ได้จำกัดกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรมใดๆคือเรายังไม่ต้องรู้จักกันมาก่อนก็ได้เนี่ย แล้วเราจะเอาอะไรมาเป็น เครื่องการันตีว่าคนที่จะมาอยู่อาศัยบนที่ดินของมูลนิธิสื่อตะวันนั้นเป็นคนรักป่ารักธรรมชาติจริงใช่ไหม สิ่งที่จะพอทำความอุ่นใจหรือทำให้เรามั่นใจได้ก็ต้องรู้จักกันต้องเคยเจอหน้ากันต้องเคยคุยกันเนี่ยมันก็แค่นี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นข้อกำหนดหรือเงื่อนไขว่าให้ คนสำคัญที่สมัครร่วมกุศล มากับมูลนิธิสื่อตะวันโดยเฉพาะคนสำคัญวันละบาท ขึ้นไปนะหรือคนที่ร่วมบริจาคตั้งกองทุนรักป่า ด้วยนั้น มาร่วมกุศลกับมูลนิธิสื่อตะวันแล้วแต่เรายังไม่รู้จักกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเราก็อนุโมทนาขอบคุณที่สนับสนุนมูลนิธิสื่อตะวันแต่จะ ถึงขั้นไว้วางใจให้มาร่วมบริหารให้มา อยู่เฝ้าป่าดูแลรักษาป่าเนี่ยอันเนี้ยมันยังไม่พอใช่ไหมมันก็ต้องมาทำความรู้จักกันเสียก่อนการมาสบตาดวงตะวันมันก็จึงตรงไปตรงมาอย่างนี้ว่าอย่างน้อยเราจะได้มารู้จักกัน ให้ตัวประธานก็คืออาจารย์ตะวันให้คณะกรรมการของมูลนิธิสื่อตะวัน ได้มั่นใจว่า คนนี้เป็นคนที่มีจิตใจ ที่รักป่ารักธรรมชาติ ไม่ ตัดต้นไม้ไม่ทำลายป่าด้วยตนเองแน่นอน <laughs> ก็จะเป็นคนเข้ามาเพื่อที่จะเกื้อกูลแก่มูลนิธิสื่อตะวันไม่ได้เข้ามาเป็นปัญหาเนี่ยเราก็ต้องการได้คนอย่างนี้อยู่แล้วมันก็จึงไม่มีทางอื่นนอกจากเราจะต้องเจอหน้ากันอย่างน้อยสักปีละครั้ง ก็ขอให้เข้าใจว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ <laughs> ส่วนทีนี้ว่าใครจะมาร่วมกับเราตื่นขึ้นมารับรู้ ถึงปณิธานของอาจารย์ตะวันอันนั้นเราไม่ได้บังคับใครแล้วก็ไม่ได้ไป กดดันใครทั้งนั้นเพียงแค่ชวนทุกคนบนโลกนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันส่วนสงสัยอะไรก็ นั่นไงก็ถึงนัดให้มาเจอกัน <laughs> ให้มาสบตาดวงตะวันด้วยกันแล้วสงสัยอะไรเราก็จะได้คุยกัน เบื้องต้นสุดยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเลยก็ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้ <laughs> ให้สื่อโซเชียลเขา ส่ง โพสต์ส่งคลิปต่างๆที่ อาจารย์ตะวันพูดนี้กลับมาให้ได้ฟังบ่อยๆแล้วจะได้เข้าใจชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งมั่นใจแล้วว่า <laughs> อาจารย์ตะวันนี่แกเอาจริงเว้ย <laughs> แกสละทั้งชีวิตทุ่มเททั้งชีวิตของแกเพื่อทำปณิธานนี้จริงๆดังนั้น เราก็อย่านิ่งดูดายเลยเราก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแกเท่าที่จะทำได้ ร่วม สมัครเป็นคนสำคัญวันละบาท <laughs> ปีหนึ่งก็เพียงแค่365 บาทมันก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของเราก็ ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแกก่อนที่แกจะตายซะดีกว่าอย่างนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เป็นอันว่า กิจกรรมสบตาดวงตะวันครั้งที่ 10 แคมปิ้ง 2564 ของมูลนิธิสื่อตะวัน ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 2 และที่ 3 มกราคมพุทธศักราช 2564 ที่เขื่อนกระเสียว ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่มีเปลี่ยนแปลง คือ ยังมีนัดกันตามที่ได้ประกาศเอาไว้นะครับ